ส่วนเรื่องต่อมาต้องบอกว่าเงินหมื่นเป็นเหตุแท้ๆค่ะ ลูกชายคนนี้เมาเหล้านะคะ แล้วก่อเหตุใช้จานทุบหัวแม่เย็บไป 6 เข็มด้วยกันสาเหตุเพราะว่าแค้นใจแม่ได้เงินหมื่นมาแต่ให้เขาแค่ 7,000 ค่ะ แม่หัวแตกเลย
โอ้โถดูสิ
คุณแม่ชื่อว่านางเตือน
แม่ก็ให้ตั้ง 7,000 แล้วไงล่ะ
7,000 แล้วยังเหลืออีก 3,000 ไงไม่ได้ก็เลยโมโหนะคะ
โอ้ลูก
แล้วแม่นี่อายุก็ไม่น้อยแล้ว 86 ปีแล้วด้วยค่ะ เป็นชาวบ้านตำบลเจริญสุขอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากลูกชายแท้ๆใช้จานข้าวที่เป็นกระเบื้องตีหัวไป2 ครั้ง เป็นแผลแตก2 แผลแพทย์เย็บแผลไปถึง 6 เข็มด้วยกัน แม่เล่าแบบนี้แม่บอกว่าหลังจากที่แม่ได้รับเงินของรัฐบาล 10,000 บาท ลูกชายมาขอจากแม่ 7,000 บอกว่าจะเอาไปซื้อวัวมาเลี้ยง2 ตัว แม่ก็ให้ไปนะ แล้วก็เหลือเงินเก็บไว้ที่แม่เองเนี่ย 3,000 บาทคราวนี้ก่อนเกิดเหตุแม่นั่งกินข้าวอยู่เอาและเห็นลูกชายเมามาพูดจาไม่รู้เรื่อง แม่ก็เลยบ่นเพื่อสั่งสอนไป ทันใดนั้นเองลูกชายคว้าจานมาตีหัวแม่จนล้มฟุบลงกับพื้นเลย แล้วก็คาดว่าอยากได้เงินที่เหลืออีก 3,000 บาทค่ะ
แล้วเรื่องอะไรที่เขาได้ตียายครับ
เมา
เมาเลยครับ
อันเอาปลามาวางไว้ฉันก็เอาของให้หมาฉันว่าปลาเนี่ยหมาสิครับไปกินเด้ก็บอกฉันว่าให้ไปเสียบปลั๊กไฟให้ฉันไปเสียบว่าสิกลัวป่าพอดีฉันไปนั่งตักกินข้าวเขาไปตีเลย เมา ทุกวันน่ะเมานั่นน่ะ
เมาทุกวันเลย
จ้า
ลูกชาย
อา
ทำไมทำกับแม่แบบนี้ ฟังกันหน่อยลูกชายพอหายเมาแล้วบอกว่า ตอนเกิดเหตุก็ไม่ได้เมาหนักจนจำอะไรไม่ได้หรอก รู้เรื่องหมดทุกอย่างยอมรับว่าขอเงินจากแม่ 7,000 บาทจริงจะเอาไปซื้อวัวมาเลี้ยงที่ทำไปน่ะแล้วทำไมต้องทำแม่ขนาดนั้นบอกว่า โมโหเลยสิแม่บ่นไม่ยอมหยุดฟังเสียงลูกกันหน่อยค่ะ
เมื่อคืนถึงได้ตีแม่
แกพูดบ่หยุดจะเที่ยหยุดอันเก่าเก่าเดิมๆนะเลยมันนึกโมโหจังซี่นะ
เราเมาไหมเมื่อคืน
มีเมานี่บอกว่าก็บ่ถึงกับเมาดอกเพราะตาอัน นี่อยู่
ฮะ
เพราะตาบ่ถึงมันเรื่องเมาดอก
อ๋อแล้วเราตีแม่กับอะไร
เอาจานที่เอาตักข้าวกินแล้วก็นั่งอยู่นั่นแหละ
จากสำเนียงการพูดจากจังหวะจากคนในการพูด ให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองว่าอยู่ในอาการไหนอย่างไรเราไม่รู้นะแต่มันมีข้อมูลจากเพื่อนบ้านเล่าว่าลูกชายเนี่ยกินเหล้าเมาทุกวัน เมาหน่อยไม่ได้มาทำร้ายแม่ทำร้ายพ่อประจำเขาเอื้อมระอากันทั้งบางแล้วค่ะ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ